ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาววันเสาร์จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ท่านได้รับโอกาสทางด้านของการเงินที่ดีมากๆมีทรัพย์สินเงินทองมีความร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนเยอะๆก็จะค่อยๆหมุนเข้ามาเปิดเส้นทางที่ดีๆอีกหลายด้านเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราก็จะมาดูกันในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาววันเสาร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเส้นทางการงานอาชีพวิถีชีวิตจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีเรามาเริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งนะครับเป็น สตาร์นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับชาววันเสาร์คนที่รอคอยโอกาสในการที่จะยกระดับตัวเองเปลี่ยนแปลงการงานของตัวเองจากความซ้ำซากจำเจน่าเบื่อหน่ายนะครับใครที่เจอปัญหาอยู่ณช่วงนี้ก็อดทนนิดหนึ่งใจเย็นๆนะครับเพราะว่าแนวโน้มทิศทางของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นการงานของท่านก็จะมีการขยับขยายสร้างโอกาสใหม่ๆขึ้นมาบางคนก็จะเปลี่ยนแปลงงานบางคนจากงานตรงนี้ไปทำงานใหม่ๆที่มีโอกาสที่มีความสดใสมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอ่ะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองสำหรับชาววันเสาร์ในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับอาจจะมีความไม่พอใจความหงุดหงิดความรำคาญกับการตัดสินใจกับการเลือกสิ่งที่ได้รับในสถานการณ์บางอย่างที่เป็นอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งรอคอยนั่นแหละรอคอยการที่จะทำความเข้าใจรอคอยการเปลี่ยนแปลงรอคอยอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับสำคัญที่สุดอยู่ที่การเรียนรู้เข้าใจเพื่อยกระดับตัวเองนะครับเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางอย่างนะครับมันอาจจะทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจแต่ถ้าเมื่อไรเราเข้าใจเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจุดนั้นได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ ต่อมาเรามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น หนึ่ง เหรียญนะครับการที่เราจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับใครที่รอคอยโอกาสการเงินอยู่จะมีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังด้วยนะครับภาพรวมของการงานแนวทางชีวิตของชาววันเสาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นใครที่รอคอยโอกาสรอคอยความสำเร็จรอคอยโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นมีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนของการเงินแนวทางทิศทางการเงินชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสองดาบนะครับมีแนวโน้มในการติดต่อการสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานแนวทางชีวิตทั่วๆไปรวมทั้งเรื่องของการเงินด้วยนะครับท่านมีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากสื่อออนไลน์มากขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเพียงแต่ว่าการตัดสินใจการที่เราจะทำอะไรก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในเรื่องของการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่น่ามหัศจรรย์มากๆในเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับโอกาสของท่านจะพลิกสถานการณ์จากจุดที่ไม่ค่อยดีจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆไม่ว่าจากการทำงานจากโชคลาภวาสนาหรือว่าโอกาสดีๆที่จะหมุนเข้ามาในช่วงต่อจากนี้ไปก็จะเปิดกว้างขึ้นมานะครับ Wheel of Fortune เขาเรียกว่ากงล้อของโชคชะตาของมหาสมบัติของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบน่าอัศจรรย์ก็จะค่อยๆหมุนเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นเจ็ดเหรียญนะครับเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับว่าจะได้รับอย่างไรลงทุนอย่างไรแก้ไขปัญหาอย่างไรเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่จำเป็นเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้เงินมาเยอะก็ใช้จ่ายไปหมดโดยที่ขาดการวางแผนอย่างนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นักนะครับมีการจัดการที่ดีขึ้นก็จะส่งผลให้ระบบของการเงินของท่านเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเส้นทางความรักเป็นอย่างไรมีเจ็ดถ้วยเข้ามาก่อนนะครับเจ็ดถ้วยคือความคิดนะครับค่อนข้างที่จะคิดเยอะพอสมควรในเรื่องของความรักว่าจะทำอย่างไรต่อไปจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจะอย่างโน้นอย่างนี้นะครับคือความคิดมาก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับบางทีก็จะฟุ้งซ่านสับสนอยู่กับวังวนของความคิดพอสมควรในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะส่วนที่สองนะครับเป็นสามเหรียญนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเส้นทางของความรักครอบครัวนะครับยังมีโอกาสดียังมีดวงของคำว่าโชคลาภหมุนเข้ามางานฟรีแลนซ์ก็ตามเข้ามาการแก้ไขปัญหาต่างๆสำเร็จลุล่วงนะครับงานเยอะในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับรวมทั้งคำว่าโชคลาภที่จะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับมีเซนส์มีสัญชาตญาณในการที่จะสร้างโอกาสต่างๆเข้ามาทำให้สถานะของ การเงินนะครับในครอบครัวดีขึ้นมากๆต่อจากนี้ไปมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือการก้าว พ้นจากปัญหาได้นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับถ้าเผื่อว่าท่านกำลังเจอปัญหาที่ไม่เข้าใจกันนะครับการตัดสินใจไม่ถูกการทะเลาะความขัดแย้งกันในเรื่องของความรักด้วยในช่วงก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเข้ามาใครที่รอคอยโอกาสดีๆเกี่ยวกับความรักก็จะสมหวังครอบครัวก็จะย้อนกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นปึกแผ่นมั่นคงต่อไปในอนาคตด้วยนะครับนี่คือการแก้ไขปัญหาการก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆซึ่งพี่น้องชาววันเสาร์มีโอกาสดีที่จะได้ทำและก็รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของชีวิตคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับมาดูไพ่ทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือเหรียญนะครับคนที่มีลูกมีหลานมีบริวารนะครับก็จะนำสิ่งที่ดีขึ้นมาในช่วงนี้นะครับมีความมั่นคงขึ้นมาในช่วงของการเงินดูแลซึ่งกันและกันเข้ามานะครับเป็นความภาคภูมิใจเป็นความสมหวังเป็นการเติมเต็มเข้ามาในส่วนที่ขาดให้มีความสมบูรณ์เข้ามาในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นแปด ไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าคือเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับไม้เท้าคือการที่เราจะขยายโอกาสสร้างการงานใครที่มีโอกาสการงานอยู่แล้วก็จะขยายสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาเป็นการต่อเติมเป็นการเพิ่มโอกาสต่างๆที่ตามเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งมีแนวโน้มที่ท่านจะได้บ้านได้ที่ดินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจเข้ามาด้วยนะครับบางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงออฟฟิศต่อเติมตรงนั้นตรงนี้เพื่อสร้างบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงต่อไปในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการงานและอาชีพที่ตามเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับเรื่องของความรักนะครับยังมีโอกาสของการรอคอยนะครับเพื่อที่เราจะได้รับความสมหวังในเรื่องของความรักต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าความรักอาจจะยังรอคอยยังไม่สมหวังใช้ระยะเวลาเรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันต่อไปในอนาคตนะครับใจเย็นๆสำหรับเรื่องของความรักนะครับท่านยังมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ สิบสาม เพื่อเป็นการให้คำแนะนำเป็นการประกอบการพยากรณ์ว่าชาววันเสาร์จะมีเส้นทางที่ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้เป็นหกไม้เท้านะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับงานดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงบางคนที่รอคอยงานจะสมหวังบางคนที่จะทำงานอยู่แล้วก็จะเติบโตต่อไปในอนาคตด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็จะมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดความรักก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับมีดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจด้วยนะครับจะผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นสิ่งที่แย่ๆไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเส้นทางของอาชีพการงานของท่านก็จะเติบโตขึ้นบางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงงานบางคนก็จะพัฒนาอาชีพการงานของตัวเองให้มีโอกาสต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของบรรยากาศใหม่ๆที่จะตามเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของโอกาสการเงินมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่ามหัศจรรย์มากๆทรัพย์สินเงินทองเงินไหลมาเทมาด้วยนะครับเป็นกอบเป็นกำเป็นกำไรเป็น ที่จะร่ำรวยต่อไปในอนาคตด้วยนะครับการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของ แนวทางชีวิตของท่านที่ท่านจะต้องนำมาปรับใช้ประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับความรักมีโอกาสที่จะสมหวังเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องรอคอยเหตุการณ์รอคอยสถานการณ์รอคอยความมั่นใจแน่ใจการแก้ไขปัญหาต่างๆก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นก้าวพ้นจากปัญหาจนกระทั่งได้รับความสมหวังในเส้นทางของความรักด้วยนะครับโอกาสทิศทางต่างๆนะครับคือการเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงนะครับมีรายรับมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการได้มาซึ่งบรรดาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินการปรับเปลี่ยนที่ดินการพัฒนาที่ดินขึ้นมาเพื่อโอกาสต่างๆรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือว่าได้มาซึ่งบ้านด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงออฟฟิศที่ทำงานให้มีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับโอกาสต่างๆก็จะตามมาเกิดความมั่นคงแบบน่าอัศจรรย์ร่ำรวยได้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาแนวทางการแก้ไขต่างๆนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาววันเสาร์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จความสมหวังมีการเงินที่มั่นคงขึ้นมากมายขึ้นมาด้วยนะครับมีความร่ำรวยเป็นกอบเป็นกำทรัพย์สินไหลมาเทมาความรักก็ขอให้สมบูรณ์ต่อไปด้วยนะครับหรือว่าก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ